เปิดภาพทิมพิธาน้องปีใหม่ แท้จริงไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกัน กลายเป็นกระแสไวรัลร้อนแรงข้ามวันข้ามคืนค่ะ เมื่อทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ถ่ายรูปคู่กับแอฟทักษอรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองร้อนระอุหลังการเลือกตั้ง โดยทิมได้เขียนข้อความว่า Good to see you today ที่มีความหมายว่าดีใจที่วันนี้ได้พบคุณค่ะ ส่วนแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาตอบว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย อย่างไรก็ตามในโลกโซเชียลนะคะ ก็มีการแชร์ภาพของทั้งคู่ ซึ่งเป็นเพื่อนและรู้จักกันมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งพิธาก็ได้เดินทางไปร่วมยินดีกับครอบครัวของแอฟ ตั้งแต่ตอนที่คลอดน้องปีใหม่นะคะ และเมื่อต่ายชุติมาคลอดน้องพีพิมพ์ก็ได้พาน้องพีพิมพ์ไปหาครอบครัวของแอฟอีกด้วยค่ะ และยังมีภาพที่พิธาได้อุ้มน้องปีใหม่ตั้งแต่ยังเป็นทารกด้วย ซึ่งภาพนั้นเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นว่าลูกใครวา อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งคู่ก็ได้เคยออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ ว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ